ส่วนตำบล ศรีวิชัย จะศรีวิเชียรขออภัย นะครับเพิ่นคือสิบ่ปรับดอกเนาะ <laughs> ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ศรีวิเชียร ท่านนายกทองอินศรีหาบุตร ขอเสียงสาธุการ ศรีหาบุตรนี่มาจากทางกันทล่มบ่ เออบ้านน้ำเผิงอยู่บ่ เออหลวงพี่ก็อยู่บ้านน้ำเผิงนั่นแหละ <laughs> ลูกหลานพญายเคนพญายท่อง เอออ่ะแล้วก็ขอเจริญพรขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่บ้านนาสามัคคี นายถาวรบุญล้อมขอเสียงสาธุการ สาธุไม่คำพาบอก คำพาเนี่ยเขียนมาให้พิษแล้วบางคนปั๊บด้วยเขียนมาผิด อืม <coughs> ก็จะให้อ่านถือเอากฐินกองใหญ่ๆมาปีหน้า <laughs> อ่ะเราก็ขอ ขอบคุณ นะครับขอขอบคุณ ท่านประธานกฐิน ในวันนี้ก็คือกัลยาณมิตรนายแพทย์ นายทันตแพทย์โมหันศกภูเขียวพร้อมคณะขอเสียงสาธุการ แล้วก็กัลยาณมิตรสกาวรัตน์ จุมมาขอเสียงสาธุการ
สาธุ
กัลยาณมิตรยอดฤดีชัยโคตรขอเสียงสาธุการ
สาธุ
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดกัลยาณมิตร พุ่มจิรา พันสำ
บุญจิรา
บุญจิราพัน พันสำโรงพร้อมคณะขอเสียงสาธุการ
สาธุ
ก็ อีกอย่างอีกคนอีกท่านที่ต้องขอบคุณ ก็คือนั่งรอๆอยู่ขวามือของหลวงพี่นี่เอง ก็คือหลวงตาถาวร นะที่ได้จัดสถานที่สวยงาม เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจถูกอกถูกใจ พระคุณเจ้าและสามเณรทุกคนทุกท่านและก็ศรัทธาญาติโยมงามบ่โยม ขอเสียงสาธุการสามครั้งถ้างาม
สาธุ สาธุ สาธุ
เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามา ขออภัยวิ่งเลยไปหน่อย แล้วก็ถอยกลับมานี่แหละบริวารนี่แหละ สวรรค์ของหลวงตาถาวรสวรรค์บนดินที่พวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจ รวมปัจจัยกันมาตั้งแต่ซื้อที่ซื้อทาง จนมาสร้างอาคารสถานที่ให้พวกเราได้ประกอบพิธีกรรมได้สั่งสมบุญกัน อ่านะ บุญบารมีถือว่าไม่ธรรมดา บุญที่พวกเราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านในวันนี้นี่แหละ เป็นบุญที่เกิดได้ยาก ดังนั้นทำแล้วต้องปลื้มก่อนทำก็ต้องปลื้มขณะทำก็ต้องปลื้มหลังทำก็ต้องปลื้ม ทำไมต้องปลื้ม เพราะ ปัจจัยทายธรรมแต่ละบาทแต่ละสตางค์ ที่ญาติโยมหามาด้วยกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาของเรา ทุ่มสุดฤทธิ์ทุ่มสุดฤทธิ์ทุ่มสุดเดชกฐินหนึ่งปีมี เผาสวนผ้าป่าจัดทุกเดือนก็ได้ เออนี่ไงบุญที่เกิดได้ยาก บุญตามกาลต้องมีกำหนดต้องมีข้อเงื่อนไข เยอะแยะ พระจำพรรษา ห้ารูปขึ้นไป จำพรรษาสามเดือนโดยไม่ไปพักแรมที่ไหนค้างคืนที่ไหน นะ โอ้เอาเรื่องนะจะออกไปทำงานอย่างนี้นะก็คือด้วยพุทธด้วยกิจของสงฆ์นั่นแหละก็ต้องมีการออกไปบ้างแต่ว่าก็ไม่ให้ค้างแรม นะครับ แล้วก็ต้องมีผู้รับกฐินอีกนะครับมีผู้รับกฐินทั้งห้าลูกสามเดือนทุกอะไรเยอะเป็นบุญที่เกิดได้ยากนะครับดังนั้น พวกเราต้องปลื้ม เปรียบเสมือน ปัจจัยที่เราเอามานี่แหละจดใส่หัวแล้วถวายซึ่งพระศาสนา พวกเราถวายพระศาสนา นะครับถวายหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายมหาภูมิจารย์ของเรา ปัจจัยนี้ถวายแล้วจดใส่หัวเรียบร้อย นั่นแหละเป็นต้นทาน เป็นต้นทานที่พวกเราสั่งสมก็เหมือนปลูกต้นมะม่วง ถ้าเราไม่หมั่นรดน้ำพรวนดิน ก็คือบุญถ้าเราไม่หมั่นปลื้ม หรือนึกถึงบุญ อธิษฐานจิต นะครับ ผลดอกก็จะไม่ขจรกระจายเกิดขึ้น ผลบุญก็จะน้อยดังนั้นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติก็คือ หมั่นนึกถึงบุญหมั่นให้ปลื้มก่อนทำขณะทำและ พิธีกรตอบได้ไหมล่ะ และหลังจากทำพวกเราต้องปลื้มเอาไปช่วยกันเลยนะพิธีกร <laughs> นะอย่างเช่นตัวอย่างวันนี้ คุณหมอโมหันหลวงพี่ก็ติดตามตลอดมา ทำบุญทุกบุญ ไม่ขาดนะตามที่เห็นใครบอกบุญมาขับใครบอกบุญมาขับใครบอกบุญมาได้ครับไม่มีปฏิเสธบุญผู้ไม่ปฏิเสธบุญคือ ผู้ เป็นเลิศในการสร้างบุญสร้างบารมี เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับทุกคนทุกท่านดังนั้นขอเสียงสาธุการ
สาธุ
นะนี่แหละญาติโยมบ้านเฮาเด้อจำไว้ บุญบารมีบุญกฐินมีทุกวัดนะครับไปให้ครบเด้อในตำบลในบ้านเฮานะไปเอาบุญนำกันหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวบุญใหญ่บุญมากบุญนี้เกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวดังนั้นพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา นะครับในจิตอันเป็นกุศลลำดับต่อไป ก็ให้ท่านได้เจ้าอาวาสหลวงตาถาวรผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่ได้สละเวลาทางโลกมาอยู่ทางธรรมเพื่อเป็นเนื้อนาบุญและก็เป็นเจ้าอาวาสที่นี่ให้ท่านได้พบได้พูดสนทนาธรรมกับญาติโยมสักนิดหนึ่งได้ขอบอกขอบใจนะครับก็ขอกราบนิมนต์ครับ
ก่อนอื่นก็ขอโอกาสกราบคารวะพระมหาเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่เมตตามาร่วมงานกฐินในครั้งนี้ และก็ขอ ขอบอนุโมทนาบุญกับ คุณโยมประธานนายกฐินนายทันตแพทย์โมหันโตภูเขียวและทีมงานและหมู่คณะจนทุกคนที่ไม่สามารถที่จะกล่าวถึงในที่นี้ได้ ก่อนที่จะคนที่จะลืมไม่ได้ก็คือก่อนที่จะได้มาอยู่ที่นี่นะ อาตมาภาพพระถาวรถาวรสุโภเนี่ยก็ปีนี้พรรษาที่สิบสาม ไปเสียเวลา เป็นนักรบทางโลกมานานหลายปีจนกว่าอายุเกษียณก็เลย มาสร้างบารมี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาบวชในสายวัดธรรมกายก็อยู่มาตลอดกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ไปเสียเวลา ทำวิบากกรรมอะไรอะไรหลายๆอย่างก็มาพบเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สว่าง มาพบครูบาอาจารย์แล้วก็มาพบได้มาอยู่ที่นี่ก็ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์มหาดรเสถียร สุวรรณทิโตปริญญาธรรมเก้าประโยคที่ท่านเมตตาให้โอกาสมาสร้างบารมีที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำยืนตั้งห้าปีที่แล้วถ้าไม่มีท่านก็คงไม่ได้มาที่นี่ ก็นึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอแล้วก็มาที่นี่ก็มาพบกับ กัลยาณมิตรที่ กัลยาณมิตร ที่ท่านสร้างถวายที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมคือกัลยาณมิตร หมุน และกัลยาณมิตรบุญกีฬาพันธ์สำโรงและครอบครัวท่านได้เสียสละทีมงานท่านได้เสียสละที่ดินอันนี้ ผมยี่สิบไร่ถวายเป็นพุทธบูชา สร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมจนมีทุกวันนี้และอาคารหลังนี้ก็ได้มีประธาน ที่จะอดกล่าวถึงไม่ได้คือประธาน กัลยาณมิตร
ไพลิน
การมิตรไพลิน ตั้งระพีภากรท่านได้เป็นประธานในการสร้างศาลาที่เราได้ปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธิกันทุกวันนี้ก็ขออนุโมทนาแล้วกันทุกท่านนะครับ
สาธุ
ก็จะไม่เสียเวลาพูดมากนะก็ ขออนุโมทนาบุญท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านและจะอดกล่าวถึงไม่ได้ก็คือ พระอาจารย์ พระครูมงคลชโลธร ท่านได้มอบเครื่องเสียงอันไพเราะ มาสนับสนุนทั้งเสียงเสียงนะในการสร้างบารมีในครั้งนี้ นะแล้วก็พระครูเกษม วัดเกษตรสมบูรณ์ท่านก็เมตตา ให้อุปการะหลายๆอย่างและ วัดกัลยาณมิตรทุกวัดที่มาร่วมงานในครั้งนี้ไม่สามารถที่กล่าวถึงได้ และศรัทธาญาติโยมที่มาในวันนี้ก็ได้รับความอบอุ่นหากการต้อนรับ ขัดสนประการใดก็ขออโหสิกรรมอภัยในครั้งนี้ด้วยนะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มาในครั้งนี้ขออนุโมทนาสาธุการ
สาธ
สา ธุ
ุ
พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการพร้อมกันนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาบารมีธรรมแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งปวงตลอดจนบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ บูรพาจารย์ทั้งหลายที่ท่านปกป้องพระพุทธศาสนาไว้มาจนทุกวันนี้และบารมีธรรมของครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้ตั้งใจ สั่งสมอบรมมาดีแล้วและบารมีธรรมของคุณโยมทุกท่านที่ได้ตั้งใจสร้างบารมี ในครั้งนี้ และจะสร้างบารมีจนถึงถึงที่สุด ขอบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงได้มาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลพิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีเป็นนานๆเมื่อเขาถึงข่าวประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ปฏิบัติธรรมได้ง่ายได้สะดวกเข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วจง ทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ